พาสาวๆมา2คนนะครับผมนาคพี่มาแล้วมาลอยกระทงกับพี่เถอะนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับรายการ Whyโจ๋นะครับผมอยู่กับผมเซนเช่นเคยนะฮะซึ่งช่วงนี้นะฮะมันกำลังจะเข้าใกล้เทศกาลสำคัญนะฮะของทางตะวันตกแล้วก็ของประเทศไทยด้วยนั่นก็คือเทศกาลฮาโลวีนนะฮะของไทยก็เป็นลอยกระทงซึ่งวันนี้นะผมจะมาหาคู่ลอยกระทงในบ้านผีบ้านผีที่สำคัญของประเทศไทยเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นบ้านแม่นาคเนาะซึ่งวันนี้เราก็อยู่บ้านแม่นาคนะครับผมก็แต่งตัวเป็นพี่มากมาขอแม่นาคลอยกระทงด้วยบ้านแม่นาคที่ Legend Siam นะฮะพัทยานะครับผมส่วนผมจะได้คนมาลอยด้วยไหมเนี่ยมาดูกันดีกว่าอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเรา S19 ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมในวันนี้นะฮะซึ่งวันนี้นะผมขอโทษจริงๆว่าทำไมเสียงผมต่ำทุ้มอย่างนี้ผมกลัว <laughs> ผมกลัวจริงนะไม่ได้สร้างมูดสร้างอะไรผมกลัวจริงๆฮะ ไปดูกัน เฮ้เฮ้เฮ้
ความเชื่อเรื่องผีสาง ได้ฝังรากลึกมาตั้งแต่อดีต ผีของไทยนั้นมีมากมาย ผีปอบ กระสือ กระหัง สารพัดผี ผีพวกนี้มักจะมีได้หลายตัว แต่มีผีหนึ่งเดียวนั้นที่ไม่เหมือนใครคือ ผีแม่นาค เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ผลปรากฏว่าคนรู้จักแม่นาคพระโขนงมากที่สุด ดังนั้น วันนี้เราจะพาทุกคน ไปบุกบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทย
และในตอนนี้นะผมได้อยู่ที่ หน้าบ้านแม่นาคแล้วมีรูปปั้นแม่นาคด้วยบ้านแม่นาคนะฮะแค่ดูข้างหน้านี่ก็น่ากลัวแล้วนะซึ่งที่นี่ติด top 5 ของเอเชียด้วยนะฮะเขาจะขายความเป็นไทยไงก็คือแบบมีผีไทยอ่ะมีแม่นาคมีอะไรกุมารทองและที่สำคัญนะฮะ มีนางรำด้วยซึ่งผมเป็นคนกลัวนางรำมาก ที่แบบเล็บยาวๆทานนะไม่ไหววะ อยู่ข้างหน้านี่ก็แบบหัวใจเต้นแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเลย ไป นาคพี่มาแล้ว โอ้ยมาลอยกระทงกับพี่เถอะนะ นาคจ๋า โอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่ หน้าทางเข้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหา คู่ลอยกระทงเลย <laughs> แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าข้างในถ่ายภาพไม่ได้นะ แต่ว่าผมจะอัดเสียงมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมไม่ต้องห่วงแล้วผมกรี๊ดอยู่แล้วฮะ ลดเสียงไว้ก่อนเลยนะ เฮ้ยพี่เข้ามาดิ โอเค
รู้สึกไงบ้างตอนนี้กลัวป่ะ
แค่ข้างหน้าก็น่ากลัวแล้วเพราะว่าข้างในออกแบบมาเป็นแบบทรงไทยเลย เฮียพี่มันเปิดหัวผมด้วยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ ไอ้เรื่องมึงไหวป่ะ
พี่ไหวหรือเปล่า
กูไม่ไหวกูอยากออก
ผมไม่ไหวผมอยากออกเหมือนกัน
รีบไป
ครับผม
ก่อนที่มันจะออก
อย่าตามดิอย่าตาม
อย่าตามโอ๊ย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 อย่าตามอย่าตามอย่าตาม
โอ๊ยอย่าตาม
ทางไหนทางนี้เฮ้ยพี่ทางไหน
เป็นอะไรกัน
ไอ้เหี้ยกูน่ากลัวจริงกูเชื่อเลยที่ท็อปมาเชื่อเลยอ่ะ
ไม่ไหวจริงว่ะ
ไอ้นี่ตกไป
ไอ้ที่มันน่ากลัวมากว่ามันเป็นแบบเล่นกับจังหวะหัวใจพี่ตาเลย
ไอ้แบบไอ้ช็อตไหนที่เราไม่รู้ว่าแม่งมาเว้ย
ไอ้
ให้เราเรียก after shock after shock
เฮ้ยไอ้ที่ไม่ใช่นะอันนี้บอกมันน่ากลัวจริง
น่ากลัวจริงนะ
ไอ้10 เต็ม 10นะเว้ยน่ากลัวจริง
หลังจากที่ผมได้พาพี่ๆไปดูข้างในบ้านแม่นาคเนี่ยต้นคลิปเนี่ยผมพูดไว้ว่าผมจะชวนแม่นาคไปลอยกระทงด้วยแต่ว่าผมชวนแล้วนะแม่นาคไม่ยอมมาด้วยนะฮะ
มึงไม่ได้ชวน
เอาผมชวน
ไม่ได้ชวน
กรี๊ดนำเลยมึงชวนตอนไหนมึงกรี๊ดหนีตายเลย
แล้วแบบแม่นาคครับไปลอยกระทงแบบผม
ไม่แม่นาคเขาติดเลี้ยงอะ
เอาเขาติดเหลืองไอ้แดง
เอาเหรอ
ไอ้แดงเขา
มึงถามแล้วเหรอ
ถามแล้ว ผมเข้าไปคุยนี่ผมกอดบ่าคุยอย่างเงี้ย
กูไม่ได้ยินเลยกูฟังในไวเลสกูไม่
อย่าเล่นนะไอ้เซนนะ
กูไม่ได้ยินมึงถามเลย
เอาแล้วงี้ทำไงอ่ะมีคนลอยกระทงด้วยป่ะเนี่ย
เนื่องจากผมไม่ได้พาแม่นาคไปลอยกระทงด้วยนะผมก็เลยพาสาวๆมา2คนนะครับผมเป็นคนที่อยู่ที่นี่ได้นานมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญสาวๆที่จะมาลอยกระทงกับผมนะครับ เจอเลยครับตรงนี้นะครับ
วันนี้มันเจ้าชู้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำตัวไหนครับ
ชื่อเจริญศรีมีนากรนะคะชื่อเล่นชื่อปาค่ะ
พี่ปาและ
พี่กันนิกาแย้มเกษมนะคะชื่อเล่นพี่กันค่ะ
พี่กันพี่ปากับพี่กัน
มีไอจีมีไอจี
นะ ขอไลน์ไว้ดีกว่าไหม หยอกหยอกพี่ๆสองคนทำงานที่นี่มานานหรือยังครับ
พี่ทำงานมาประมาณปีกว่าเนาะค่ะ
ปีกว่าแล้วและพี่ปาทำงาน
ก็ประมาณปีกว่า
ผมขอถามนิดนึงดีกว่าว่าทำไมที่นี่ต้องเป็นบ้านแม่นาคครับ
เพราะว่า Legend Siam ของเราเนี่ยจะมาสร้างในเป็นรูปแบบของเชิงวัฒนธรรม และเชิงวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีปีตลาดน้ำสี่ภาคหรือว่า100 ปีและที่เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นบ้านแม่นาคซึ่งจะเป็น signature หรือว่าเป็นไฮไลท์ที่ให้ผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมของเราเวลาเข้ามาเที่ยว Legend Siam ค่ะพลาดไม่ได้ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาเที่ยวเนี่ยจะต้องมาชมที่บ้านแม่นาคของเราก่อนเพราะว่าบ้านแม่นาคของเราเนี่ยมีความสนุกมีความตื่นเต้น
น่ากลัวด้วยครับ
น่ากลัวแต่ถามว่าน่ากลัวไหม อยากรู้ต้องเข้าไปชมเองค่ะ ค่าบัตรไม่แพง 300 บาทเท่านั้นค่ะ
300 บาทเท่านั้นนะแล้วพี่กันเคยเจอสิ่งลี้ลับอะไรบ้างฮะที่ไม่ใช่การแสดงไม่ใช่ตัวแสดงของพวกเรา
ก็สมมุติว่าเราเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ มันก็รู้สึกว่าหลอนๆ เหมือนมีคนเดินตามเรา
ผมเคยได้ยินมาที่เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเคยมีเสียงคนเดินมาเตรียมจะหลอกแล้วแบบไม่มีคนเดินมาอย่างนี้อันนี้เรื่องจริงไหม
จริงค่ะ เพราะว่าบางทีบางคนคิดว่าหันไปแล้วไม่เจอ บางคนก็เห็นเป็นเงาเป็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนเขาก็เห็นอย่างนั้น
อ๋อ แล้วพี่ปาเคยเจอบ้างไหมฮะ
เคยเจอไหม อันนี้จะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ถามว่าเคยเจอไหม เจอค่ะ เพราะว่าบางคนไม่เชื่อสิ่งนี้คิดว่าเป็นแค่ตัวละคร
เข้ามาล้อเล่นเข้ามาพูด
ใช่ค่ะ เข้ามาเราเล่นเป็นแค่ตัวละคร แต่จริงๆแล้วท่านมีจริง เพราะฉะนั้นเข้ามาที่นี่อย่าลบหลู่
ครับผม
ค่ะ
ใครเข้ามาใครจะมานะฮะอย่าลบหลู่นะฮะเตือนไว้ก่อนเอางี้เดี๋ยว ผมขอพาพี่ๆสองคนไปลอยกระทงกับผมดีกว่าไม่ต้องเก่งครับผมรู้ว่าผมหล่อไม่ต้องเก่ง
อันนั้นก็รุ่นแม่มึงเลยนะ
<laughs>
ไปฮะจะไปลอย
เชิญครับผมไปครับผมเดี๋ยวไปลอยกระทงกันไปครับเชิญครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่แม่น้ำข้างๆบ้านแม่นาคแล้วนะฮะอยู่กับผมนะฮะสมปวงควงคู่นะฮะ วันนี้ผมพาสองสาวมาลอยกระทงนะครับผมมีอะไรจะฝากกับ Legend Siam ก่อนที่จะไปลอยกระทงไหมฮะ
มีค่ะ ฝากให้ผู้ชมนะคะ หรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใน Legend Siam นะคะ วันที่ 30 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ทาง Legend Siam ของเราได้จัดงานประเพณีลอยกระทงนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ใน Legend Siam ไม่ใช่มี signature ที่บ้านแม่นาคอย่างเดียวนะคะ จะมีส่วนต่างๆ ที่ให้ผู้ชมได้เข้ามาและได้ชมบรรยากาศของ Legend แน่นอนค่ะ
เอา ไม่แบ่งให้เขาพูดเลย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันเลยครับเชิญครับผมสาวๆ <laughs> เขาบอกว่าลอยด้วยกันแล้วชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นคู่กันนะฮะ ไปดีไปดี เอ้ยถ่ายทำไมผมล้างมือถ่ายทำไม เรียบร้อยกันไปนะฮะสำหรับการลอยกระทงกับสองสาวที่น่ารักของบ้านแม่นาคอุ้ยระวังร่วงครับผมเดี๋ยวผมเดินยืนข้างล่างดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs> ก่อนจะลากันไปนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด
กระดิ่ง
กระดิ่งให้พวกเรา S19 ด้วยนะครับผมไว้เจอกัน EP หน้านะฮะถ้าใครต้องการให้ผมไปไหนอีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างใต้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปมึงพาเขาไปพาไปพาโอบ
ไปฮะเชิญฮะ อย่าลืมนะฮะเกิดมาเป็นคู่กันครับชาติหน้า